いいね。ここ、時間あったら今度は秋の喫茶店ないけど。
โอ้ยแถวนี้ของญี่ปุ่นเยอะแยะน่ากินทั้งนั้นเลยอะ ขอตัวไปแปลงร่างเป็นสาวญี่ปุ่นก่อนนะจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะชนะใจชายญี่ปุ่นได้ต้องมีจริต ทำท่างัวเงียให้เหมือนแมวเพิ่งตื่นนอนแมว เงาเงา ต้องทำตัวให้น่าทะนุถนอม โอ๊ย ความพยายามอยู่ที่ไหน ความพยายามก็อยู่ที่นั่นนั่นแหละ ต้องแอบร่าเริงสุดฤทธิ์ให้เหมือนสาววัยใส เอ๊ะ เอ๊ะ อะไรเนี่ย เอ๊ะ โอ๊ย ไม่ได้ยินกันเลยแล้วไงเนี่ยอย่างนี้ต้องเล่นท่าไม้ตาย ล่อของกินด้วยของกิน
ข้าวเกรียบกุ้งตัวจริงอ่ะต้อง CALBEE เอบิเซนเท่านั้น อย่าเพิ่งหมดหวังเด้เอานี่ไป
สุโกย รสชาติญี่ปุ่นแท้ๆมันเป็นอย่างนี้นี่เองอุยตาย มาเต็มเลยอะ อร่อยอะ ไม่เคยรู้สึกสวยขนาดนี้มาก่อน
แบรนด์อันดับหนึ่งในญี่ปุ่น CALBEE เอบิเซนกรอบอร่อยแบบญี่ปุ่นตัวจริง
หมดห่อแล้วไม่คัดเลย